และผู้ฟังที่เคารพ พยานบทนี้โบราณท่านเว้าไว้ว่า คนที่มีความมานะพยายามสูง เมื่อลงมือเฮ็ดสิ่งใดแล้ว มักเฮ็ดจนสำเร็จ การที่เป็นคนที่มีความพยายามและความอดทน เป็นลักษณะที่สำคัญอีกประการหนึ่งของผู้ที่ประสบความสำเร็จ เช่นนักวิทยาศาสตร์ต่างๆ เพิ่นจะมีความเป็นผู้มีจิตเจอแน่วแน่ บ่ท้อถอย แม้ว่าจะใช้เวลาเหิงปานเลอ ก็ยังดันด้นคิดเฮ็ดคิดทำจนสำเร็จ ตัวอย่างนักวิทยาศาสตร์ที่เฮารู้จักกันดี ที่เพิ่นค้นพบความรู้ต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อโลกเฮาคือ ทอมัส อัลวา เอดิสัน ที่ค้นพบหลอดไฟฟ้า ที่เฮ็ดให้ทั่วโลกสว่างไสวในยามค่ำคืน ในการเฮ็ดหลอดไฟฟ้านั้น เพิ่นได้นำวัสดุเกือบทุกอย่างที่ผ่านพบมาทดลองลองทำใส่หลอดไฟฟ้า เพิ่นหมกมุ่นในการเฮ็ดหามรุ่งหามค่ำ ทดลองครั้งแล้วครั้งเล่าโดยบ่ท้อถอย จึงประสบความสำเร็จ แน่นอนว่าในการทำงาน เราต้องเจอโจทย์ยากๆที่อาจทำเราท้อแท้ หรือล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า แต่หากความเพียรพยายามจะทำให้เรา ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ในสักวัน อีกตัวอย่างหนึ่งคือแม่อุ้ยสาวอังกฤษวัยหกสิบสองปีกว่า ซึ่งใช้เวลาเหิงขนาดเกือบ สามสิบ ปีกว่าจะได้ใบขับขี่มาครอบครองสำเร็จ แม่อุ้ยคนนี้เราชื่อเทเรซาคา ลาวเริ่มสอบใบขับขี่ครั้งแรก ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ผ่านการเรียนขับรถจากครูสอนขับรถมากกว่า ยี่สิบ คน สะสมชั่วโมงในการขับขี่รถยนต์มากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ชั่วโมง และสอบผ่านในการทดสอบขับจริงไม่น้อยกว่า ห้าสิบ ครั้ง รวมทั้งสอบตกสนามสอบจริงมาแล้ว สิบสอง รอบ แต่สุดท้ายแล้วก็ได้สำเร็จรวมทั้งสิ้นใช้เวลาถึง ยี่สิบเจ็ด ปีก็จะได้ใบขับขี่ คำถามก็คือ จะมีสักกี่คนที่เพียรพยายามซ้ำแล้วซ้ำเล่าในเวลาเหิงขนาดนี้ ถ้าเป็นเฮา เฮาคงถอดใจไปตั้งเหิงแล้ว แต่แม่อุ้ยคนนี้มีจิตเจอที่เข้มแข็ง แน่วแน่ น่านับถือเป็นอย่างยิ่ง และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นสู่ความสำเร็จ เฮาทุกคนต่างมีเป้าหมายในการเฮ็ดงาน ว่าจะไปได้ถึงจุดเลย บางคนอาจยังมองเห็นหนทางที่จะไปยังจุดนั้น จึงอาจมีบางคราวที่หลงทาง หรือต้องล้มลุกคลุกคลาน แต่หากเราอดทน และเชื่อมั่นว่าเราเฮ็ดได้ การให้กำลังใจตนเองอยู่เสมอ จะทำให้เรามีพลังในการฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ คนที่บ่ประสบความสำเร็จส่วนมาก มักมาจากการที่บ่ได้พ ยายามอย่างเพียงพอ หรือการที่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคต่างๆเร็วเกินไป จริงๆแล้วสิ่งที่เป็นอุปสรรคสำคัญ ที่เฮ็ดให้เราบ่สามารถย่างไปถึงฝั่งฝันได้ก็คือตัวเราเอง ถ้าเรามีทัศนคติในเชิงลบเกี่ยวกับตัวเราเอง ถ้าเราบ่เชื่อมั่นว่าเราเฮ็ดได้ เราก็บ่จะบ่มีวันที่จะพบความสำเร็จ ความสำเร็จของคนเรานั้นมีอยู่ทุกหม้อง เพียงแต่ว่ายังก้าวไปบ่ฮอด ถ้ามีความเพียรพยายามและมานะอดทน คำว่าบ่สำเร็จสิบ่มี คนที่เพิ่นประสบความสำเร็จและเปลี่ยนแปลงชีวิตตนเองได้เร็ว เพราะเพิ่นนำความคิดนี้ไปใช้ การเฮ็ดแต่เหลอบ่ว่าน้อยหรือเยอะ ง่ายหรือยาก ถ้าเราย่อนอนจากความเพียรพยายาม แล้วก็จะยากที่สำเร็จ ความสำเร็จของเราขึ้นอยู่กับแผนการบ่มีอันตะเลอเอาชนะใจเราได้ ถ้าเราบ่ยอมถอดใจแพ้เสียก่อน เราจะบ่แพ้จนกว่าจะถอดใจ ความเข้มแข็งของจิตใจเป็นสิ่งสำคัญจะฝึกเราแต่เล็กน้อย การเดินทางที่ไร้จุดหมาย เราอาจมีความกังวล แต่เจ้ารู้บ่บางทีเราอาจเจอหนทางที่ดีกว่าที่ควรจะเป็น แต่ขอเพียงเจ้ายอมรับมัน เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ